มา มาแล้วมาแล้ว บาดนี่ หลังคากับมุงแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บัดนี้สิก้นขั้นต่อบัด โอ้น มาคิกก่อย มีแตะปูเก่งๆเอ่อก้นขั้นนั่งเซาหาบหาบอยู่กับมี
เสือมเสือมอยู่ไสเสือม พูดเสียงสับเลยเนาะ
ก้นล่องสิเทขั้นพี่น้อง
มะขามนี่สาม
เทขั้นเสร็จแล้วก็สิเทพื้น
จงเป็นตะจงมัน
เทพื้นด้านข้างนี้ ยิ่งไม้ฝาเชื้อรา
เป็น
ใส่ไม้ฝาเชื้อรา
ใหญ่ใหญ่
ขาม
ห้องนี้ที่เป็น
มะขามพันธุ์สีทอง
ห้องครัวอีกห้องหนึ่ง
อย่างก็ท้องจริง
อ่าห้องครัวผู้เฒ่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะ
มันบ่ดกใช่ปะ
ห้องครัว เทคานเราก็สิได้เทพื้นแล้วบัดนี้
ว่ายายยายแดงนี่โนว่าห้าปีบอกตามตำรา
เออ คาน
เป็น
เทพื้น
ขามใหญ่เพิ่นปลูกว่า
ยิ่งไม่เชิงชาย
สี่ปี
อ่าเหลือไม่เชิงชายเหลือด้านหน้า
แซ่บบ่ละ
อันนี้ขุดคาน พี่น้องขุดสิเทคาน อ่าด้านหน้านี่ก็
ถ้าดกอยู่แต่หังบ่ดกค่ะ
อ่าด้านหน้านี่ที่ตั้งของลาน
เป็นตะจงว่า
อ่ายิ่งไม้ฝาเชื้อรา
ว่ามันจะต้นมันก็
อ่าตกแต่ง อ่าใส่เชิงชายเสร็จแล้วใส่ขอบ
แตกเงา
ใส่ขอบเรียบร้อยแล้วก็
คนนี้บอก
อ่ายิ่งไม้ฝาเชื้อราด้านข้างทาสีเทา อ่าแบบบ้านหลังใหญ่พุ่น ทาสีเทาตกแต่งแบบนั้น พี่น้องส่วนเสาด้านหน้านี่ก็ อ่าสิก่อขึ้นเป็นเสาแพร่ เสาแพร่แล้วก็สิตกแต่ง อ่าติดไล่ติดไล่แบบเสาหน้าบ้านนั่นล่ะ เฮ็ดเสาโชว์แบบเสาหน้าบ้านตัวนั้นให้เข้ากันจักหน่อย
ขามใหญ่นะ
อ่า
ขามส้มมันมีต้นนึงอยู่ฝั่ง
จ้าฟ้าบ่เฮ็ด
ขามใหญ่
ยายว่าเจ้าของบ้านเพิ่นว่าบ่เฮ็ดฝ้าบ่งนี้ อ่าเฮ็ดโรงอาหารโรงจอดรถพร้อมแล้วก็สิมีห้องครัวพร้อมทั้งใน
เอาไม้มันเฮ็ด
อ่าความกว้าง อ่าบ่องอยู่ก็หลายพี่น้อง อันนี้ก็กว้าง
โดนอะไรปั๊ม
อันนี้ก็ต่อออกมา ให้มันจดกัน
พันสีทองมัน
มาหาบ้านหลังใหญ่ที่กิ่งมันสิสุดนะกับ อ่าระแนงตัวนี้ กับจันทันตัวนี้บัดนี้ก็ต่อมาเลยมุ่งเพื่อไว้ฝนลง
มะม่วง
อ่าไว้ฝนลงถือก็ดี
มะม่วงแก้ว
ตกแต่ง อ่าให้แบบคล้ายๆตัวนี้เลย
งามอยู่
อ่าเสาด้านหน้า
เดิมมันได้
อ่าตกแต่งให้เสาด้านหน้าโรงอาหารให้ตกแต่งเป็นแบบนี้ อ่า สิได้เข้ากัน
อยากจะว่ามันงามกว่าพวก
นะ
พวกผักพวกอย่าง
ก้นข้านพี่น้อง เดี๋ยวก็เทข้านละ เออ ปูนสมาชิกก้นข้านซอยกัน อ่ามื้ออื่นที่เทของมาส่งก็สิเทข้านเทข้านเรียบร้อยแล้วก็สิเทพื้นพี่น้อง เทพื้นก็เป็นพื้นขัด อ่าหยาบลงไม้กวาดธรรมดาขัดมันอ่าเป็นพื้นขัดมันบ่ปูกระเบื้อง พื้นตัวนี้เนาะ